เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
ข้อ สอง นะคะ The table above shows the distribution of age and gender for twenty-five people who enter a contest. If the contest winner will be select- selected at random, what is the probability that the winner will be either a female under age forty or a male under four under or a male age forty or, or older? โอเค มาลองดูช้าๆกันก่อนนะคะ ขอโทษนะ ตรงนี้เขาบอกว่า The table above shows the distribution of age and gender of twenty-five people who enter a contest. ก็คือ สักครู่นะคะ ก็คือเขาบอกว่าตารางนี้เนาะ เห็นไหมเอ่ย โอเค เขาบอกว่าตารางนี้นะคะ แสดงให้เห็นถึงคนนะคะจำนวน ยี่สิบห้า คนที่เข้าร่วมการแข่งขันเนาะ who enter the contest ก็คือนี่เอง ยี่สิบห้า คน แล้วเขาก็บอกว่า if the contest winner will be selected at random ก็คือจะเลือกผู้ชนะแบบ random เลยนะคะ เลือกแบบสุ่มเอานะคะ What is the probability the probability that the winner will be either a female under age forty or a male age forty or older? ก็คือจะมีโอกาสเท่าไหร่นะคะที่ผู้ชนะเนี่ย อันนี้ก็คือแบบความน่าจะเป็นนะคะ จะมีความน่าจะเป็นเท่าไหร่ที่ผู้ชนะเนี่ย จะเป็น female under age forty อ่ะมาดูก่อน female นะคะ โอเค female under age forty or a male age forty or older male นะคะ age forty or older โอเค มีใครพอเดาได้ไหมคะว่าข้อนี้ต้องทำยังไงต่อ ทำยังไงเอ่ย ข้อนี้ที่จริงแล้วไม่ยากนะคะทุกคนได้ไหมเอ่ย มีทั้งหมด ยี่สิบห้า คน เขาจะสุ่มเลือกผู้ชนะเนี่ยหนึ่งคน โดยที่ผู้ชนะคนนั้นเนี่ยเป็นผู้หญิงนะคะ อายุต่ำกว่า สี่สิบ ก็ได้ หรือเป็นผู้ชายนะคะ อายุมากกว่า สี่สิบ เนาะ สี่สิบ หรือมากกว่า สี่สิบ มีโอกาสเท่าไหร่นะคะ ความมีความน่าจะเป็นเท่าไหร่นะคะ ก็คือทำยังไงเอ่ย ตรงนี้เนี่ยค่อนข้างชัดเจนแล้วนะ จากทั้งหมดเนี่ย ตรงนี้นะคะ ดูในดูในกรอบสีเขียวเนาะ เดี๋ยวจะกรอบไว้ให้ชึบ ในกรอบสีเขียวเนี่ยมีตัวเลขสี่ตัวถูกไหมคะ ก็คือ สิบสอง สอง แปด แล้วก็สาม ทั้งหมดเนี้ยรวมเป็น ยี่สิบห้า เพราะว่าตัวเลขสี่ตัวเนี้ยก็คือแสดงให้เห็นว่าจำนวนคนนะ อ่ามีมาเท่าไหร่ เช่น ในนี้นะคะ ก็คือผู้ชายอายุต่ำกว่า สี่สิบ เนี่ยมี สิบสอง คนเนาะ ผู้ชายอายุ สี่สิบ หรือมากกว่า สี่สิบ เนี่ยมี สอง คน แล้วก็ผู้หญิงนะคะที่อายุต่ำกว่า สี่สิบ มี แปด คน ผู้หญิงที่อายุเท่ากับหรือว่ามากกว่า สี่สิบ มี สาม คน รวมทั้งหมดเป็น ยี่สิบห้า คน อันนี้ก็คือผู้เข้าแข่งขันทั้งหมด เราเนี่ยจะเลือกคำว่า or นะคะ either or เนาะ ตัวนี้ก็คือหรือเนาะ เรานะคะก็จะนำก็คือจะเป็นผู้หญิงนะคะ อายุต่ำกว่า สี่สิบ ก็ได้ หรือว่าจะเป็นผู้ชายอายุเท่ากับ สี่สิบ หรือมากกว่า สี่สิบ ก็ได้ เพราะฉะนั้นนะคะ ความน่าจะเป็นเนี่ยเราก็เลยนำนะคะเลข แปด มาบวกกับ สอง เนาะ ก็คือ สิบ คนนี้แหละเป็นคนที่มีโอกาสนะคะ มีโอกาสที่จะได้เป็น winner เนาะ ก็คือมีมีอยู่ สิบ คนที่จะมีโอกาส โดยทั้งหมดเนี่ยมีอยู่กี่คนคะทุกคน ทั้งหมดเนี่ยมีผู้เข้าแข่งขันอยู่ ยี่สิบห้า คนนั่นเอง ได้ไหมเอ่ย ก็คือจาก ยี่สิบห้า คนเนี่ยมี สิบ คนนะคะ ที่มีโอกาสชนะนี่นะคะ ก็คือจาก ยี่สิบห้า คนนะคะ มี แปด คนบวก สอง ก็คือ สิบ คนนั่นเองที่มีโอกาสจะชนะนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้นะคะ แปด บวก สอง ส่วน ยี่สิบห้า ก็คือ ช้อยไหนเอ่ย ช้อย B นะคะ ถูกต้องแล้วค่ะทุกคน ตรงนี้นะ คีย์สำคัญสำคัญนะคะ ของข้อนี้เนี่ยก็คือต้องต้องเข้าใจตรงนี้เนาะ ต้องเข้าใจเนี่ยประโยคสำคัญตรงนี้นะคะ ว่าเขาต้องว่าเขาหมายถึงอะไรเนาะ ข้อนี้ไม่ยากนะคะ เราดูจากตารางได้เลยเนาะ เขาบอกว่ามี ยี่สิบห้า คน แล้วก็ความน่าจะเป็นนะคะ หรือว่าโอกาสเนาะ probability probability อะ ที่ผู้ชนะเนี่ยจะเป็นผู้หญิงตื้อๆหรือผู้ชายตื้อๆตามนี้เนี่ยมีกี่คนนะคะ วิธีทำเนี่ยก็คือแค่เอาจำนวนของจำนวนของผู้หญิงนะคะ อายุต่ำกว่า สี่สิบ กับจำนวนของผู้ชายอายุเท่ากับหรือมากกว่า สี่สิบ เนี่ยมารวมกันเนาะ ก็ได้เป็น สิบ แล้วก็ ส่วน ยี่สิบห้า เพราะว่า ผู้เข้าแข่งขันเนี่ยมี ยี่สิบห้า คนเนาะ ยี่สิบห้า คนมีอยู่ สิบ คนที่มีโอกาสชนะนะคะ แล้วเขาก็ต้องเลือกเนาะจาก สิบ คนนี้ให้เหลือคนเดียวอีกทีนึงนะคะ ซึ่งตรงนี้เขาถามว่าความน่าจะเป็น เฉยๆเนาะก็อ่ะได้คำตอบแล้วนะคะ ข้อ สอง ตอบ ว่า B เรียบร้อยแล้วค่ะ ฝนเรียบร้อยไปเวอร์ ข้อ สอง ตอบ B ค่ะ
เรียนจบแล้ว อย่าลืมเข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลาในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
ความรู้มีเป็นหมื่นคลิป แต่ตอนนี้มีไอติมอยู่แท่งเดียวนะคะ อืม